เอาละครับสำหรับ <coughs> ใครที่ สนใจอยากจะแบบ พากย์หรือว่า โพสต์นิทานอะไรแบบนี้ก็ หลายคนอยากรู้ว่าทำยังไงนะครับ ก็ วิธีการก็มีอยู่ว่าเข้าไปที่โปรแกรมCyberLink YouCam นะครับ คือ ไอ้กล้องสีเขียวๆเนี่ย นะครับ มันมีทุกเครื่องแหละในโน้ตบุ๊กนะครับ ก็คลิกเข้าไป นะครับ แต่พอดีว่า มันเปิดอยู่แล้วนะครับ คือเปิดอัดไว้อยู่ก็อาจจะไม่ได้อันนี้ก็เปิดมาปุ๊บ มันจะเป็น หน้าตาแบบถ้าใครเคยเห็นก็จะเป็นแบบ มีรูปนะครับ แล้วก็มันจะมีให้กดคลิกคำว่า capture หรืออะไรสักอย่างคลิกไปนะครับ แล้วมันจะขึ้นไอตัวแบบนี้มานะครับ ก็คือบอกว่าเรากำลังอัดมันอยู่เงี้ย โอเค ถ้าสมมติอยากอัดไปปุ๊บมันชื่อว่า desktop capture นะครับ ถ้าสมมุติเราอัดไปจนพอใจแล้วเนี่ย อยากจะหยุดก็กด stop ตรงนี้นะครับหนึ่งที แต่ผมไม่กด ถ้ากดแม่งก็หยุด ทีนี้แม่งก็มีคนทักเฟซมาอีกแล้ว เอาไม่ใช่ทักเฟซสิ เอาช่างเถอะ แล้วก็ ถ้า จะหยุดก็กด stop นะครับ แล้วก็กดกากบาทไปอีกทีหนึ่ง คลิปมันก็จะอยู่ในไอ้หน้าจอที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ โอเค นี่คือวิธีการนะครับ